สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำวิธีการรักษาแล้วก็ยืดอายุการใช้งานของตัววิงนะครับ นี่คือวิงฟอยล์นะครับ เวลาที่เราปั๊มลมเข้าไปแล้วเนี่ยครับ เราเติมลมเข้าไปแล้วเนี่ย <coughs> แล้วเรายังไม่ได้เล่นหรือว่า เราเล่นไปแล้ว แล้วเราขึ้นมาพัก เวลาที่เราพักนานๆหรือว่าเราวางวิงไว้บนหาดนานๆนะครับ พยายามปล่อยลมออกสักสอง พี เอส ไอ นะครับ อย่างตัวเนี้ยเขาให้ปั๊ม เจ็ดจุดห้า นะครับ ทางเนี่ยเขาเขียนว่าให้ปั๊ม เจ็ดจุดห้า พี เอส ไอ เวลาที่เราเล่นเสร็จ หรือว่าเวลาที่เราพักเราพักกินข้าว เราพักทำนู่นทำนี่ที่ใช้เวลานานๆประมาณสักครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งอะไรประมาณนี้ฮะเราควรจะปล่อยลมออกสักสอง พี เอส ไอ นะครับ เพราะว่าถ้ามันตึงตลอดเวลาเนี่ยเราเราเราเติมลมเข้าไปตึงตลอดเวลาเนี่ยเวลาที่โดนความร้อนเนี่ย มันจะขยายตัวขึ้น พอมันขยายตัวขึ้น มันอาจจะระเบิดได้นะฮะดังนั้นเวลาที่เราเล่นเสร็จ หรือว่าเวลาเราพักเนี่ย ควรจะปล่อยลมออกประมาณสักสอง พี เอส ไอ แล้วพอเวลาที่เราจะลงไปเล่นใหม่ เราค่อยปั๊ม เราค่อยเติมลมเข้าไปใหม่นะครับ อย่าอย่าไปแบบว่าขี้เกียจที่จะปั๊มลมใหม่นะครับ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยมันอาจจะระเบิดได้นะครับ เวลาเล่นใหม่เราก็ค่อยเติมใหม่ครับ ขอบคุณมาก